หลวงปู่กาหลง เตชวัณโณ หลวงปู่กาหลงเดิมท่านเป็นชาวคลองเจ็ดปทุมธานี เกิดเมื่อวันที่ สิบ มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง มีพี่น้องทั้งหมด สี่ คน ท่านเป็นบุตรคนโต โดยก่อนที่หลวงปู่ท่านจะเกิด ก็ได้เกิดนิมิตขึ้นมาดังนี้มีชายคนหนึ่งชื่อลุงบางกำลังออกหาปลา อาชีพของเขาในตอนนั้นเขากำลังอยู่ใกล้บริเวณบ้านของหลวงปู่ ตอนนั้นท่านยังไม่เกิดลุงบางได้เห็นลูกไฟลูกหนึ่งลอยมาหน้าบ้านของหลวงปู่ ทันใดนั้นดวงไฟนั้นก็ได้กลายเป็นฤาษีกำลังจูงเด็กน้อยเข้าไปในบ้านหลวงปู่ เมื่อแกเห็นเป็นเช่นนั้น แกจึงได้ยกมือไหว้ด้วยความเลื่อมใส และได้ตั้งจิตอธิษฐานว่าถ้าเด็กในบ้านนี้เกิดเป็นผู้ชาย แกจะเลิกจับปลาเด็ดขาดต่อมาผู้หญิง ผู้ชายในบ้านนี้ก็ได้คลอดลูกออกมาเป็นลูกชาย ตั้งชื่อให้ว่ากาหลงหลังจากนั้นลุงบางก็ได้เลิกหาปลาตามที่เขาได้สัญญาไว้ ในชีวิตวัยเยาว์หลวงปู่ท่านเป็นผู้ที่มีใจฝักใฝ่ต่อพระพุทธศาสนา ท่านชอบไหว้พระหรือเมื่อพ่อแม่ของท่านชวนท่านไปวัด ท่านก็จะไปวัดกับพ่อแม่เป็นประจำท่านชอบนั่งสมาธิภาวนาอยู่เป็นประจำ ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ตอนนั้น ท่านมีอายุครบ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ ท่านได้เข้าอุปสมบทเป็นพระภิกษุณวัดนาบุญคลองเจ็ดจังหวัดปทุมธานี ในวันที่ท่านบวชลุงบางก็ได้เล่านิมิตที่ลุงบางได้เก็บมานานถึง ยี่สิบ ปี ให้หลวงปู่ฟังและหลังจากหลวงปู่ท่านอุปสมบทแล้วลุงบางก็ทำหน้าที่เป็นโยมอุปถากคอยดูแลหลวงปู่อย่างใกล้ชิดหลังจากอุปสมบท ท่านก็ได้บวชเรียนและจำพรรษาที่วัดนาบุญและร่ำเรียนวิทยาคมกับหลวงพ่อเนียม และหลวงพ่อซึ่งท่านทั้งสองนี้เป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังจากวัดนาบุญ จนท่านมีความชำนาญในการเข้ากรรมฐานและวิชาอาคมต่างๆ มีเรื่องเล่าตอนที่ท่านเรียนวิชาอาคมกับหลวงพ่อเนียมและหลวงพ่อ ซึ่งวัดนาบุญท่านทั้งสองได้เขียนจดหมายไปกราบอาจารย์ของท่านชื่อหลวงปู่ขุน เป็นพระเขมร ทั้งนี้เนื้อหาภายในยังได้แนะนำหลวงปู่กาหลง ซึ่งเป็นศิษย์ของท่านด้วย หลวงพ่อเนียม หลวงพ่อซึ้งมอบหมายให้หลวงปู่กาหลงนำจดหมายไปให้หลวงปู่กุขัน ซึ่งอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษ ตอนที่หลวงปู่ไปพบหลวงปู่กุขัน ขณะนั้นหลวงปู่กุขันมีอายุถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี คืนแรกๆที่ท่านไป พระในพื้นที่รูปอื่นๆได้ลองวิชากับท่าน เช่นเสกท่อนฟืนเผาผีเป็นตะขาบนับร้อยๆตัวเหลือยุยยิบไปหมด แต่ทำอะไรท่านไม่ได้ เพราะหลวงปู่ได้นำเอาตะกรุดที่ตนเองทำเอาไว้มาวางล้อมตัวท่าน ทำให้มันไต่เข้ามาไม่ได้ สุดท้ายท่านก็ไร่อาคมจับตะขาบเสกให้กลับสภาพเป็นท่อนฟืนอย่างเก่า ถัดจากตะขาบเขาก็เสกก้อนถ่านให้เป็นตัวด้วงมาอีก หลวงปู่กาหลงท่านก็ร่ายพระเวทแล้วลูบตัวด้วง ตัวด้วงก็กลายสภาพเป็นก้อนถ่าน หลวงปู่ท่านว่าท่านรู้ว่าใครทำพอในตอนเช้าเท่านั้นแหละ พระรูปนั้นหนีไปเลยไม่กล้ามาสู้หน้าท่าน หลังจากที่เจอหลวงปู่ขุนแล้วท่านได้ยื่นจดหมายให้ เมื่อหลวงปู่ขุขันอ่านจดหมายเสร็จก็เรียกหลวงปู่กาหลงให้ไปกับท่านที่หลังวัด อันมีดงหนามชนิดต่างๆกองไว้เต็มพื้น หลวงปู่ขุนต้องการเห็นความสามารถของหลวงปู่กาหลง จึงสั่งให้หลวงปู่เดินเท้าเปล่าเข้าไป จนสุดทางแล้วเดินกลับมาหาท่าน หลวงปู่กาหลงก็ไม่ลังเลถอดรองเท้า เดินเท้าเปล่าเข้าไปในดงหนาม ท่านเล่าว่าหนามทิ่มเท้าท่านไม่ได้แต่ก็ทำให้แสบไปหมด เดินไปรอบหนึ่งหลวงปู่กุขันจึงให้พอ แล้วบอกว่าถ้าเป็นคนอื่นท่านให้เดินสามรอบ แต่เพราะท่านเป็นศิษย์ท่านเนียมท่านซึ้งจึงให้เดินแค่รอบเดียว เมื่อผ่านการทดสอบหลวงปู่กุขันจึงมอบตำราเล่มหนึ่ง มีเนื้อหาเกี่ยวกับการไล่ผี เสกของปล่อยของวิชาคงกระพัน หลวงปู่กาหลงได้ร่ำเรียนจนครบถ้วน และปัจจุบันท่านได้เก็บรักษาตำราเล่มนี้ไว้เป็นอย่างดี หลวงปู่กาหลงได้ติดตามหลวงพ่อเนียมวัดนาบุญมาปลุกเสก ชินราชอินโดจีนที่วัดสุทัศน์และได้มีโอกาสเข้าเฝ้า สมเด็จพระสังฆราชแผ่ ครั้งต่อมาจึงได้มีโอกาสศึกษาเล่าเรียนการผสมสูตรนวโลหะ และตำราพิธีกรรมการสร้างพระกริ่งจากพระราชมงคมุนีสน โดยศึกษาวิชาควบคู่กับหลวงพ่อจำลองคณะสิบเอ็ด ซึ่งถือว่าท่านเป็นศิษย์เอกมือขวาโดยตรงและยังคุ้นเคยสนิทสนมกับ พระราชวิสุทธาจารย์หรือเจ้าคุณแป๊ะอดีตเจ้าคณะหกเป็นอย่างดี ซึ่งท่านเป็นศิษย์สายตรงของสมเด็จพระสังฆราช นอกจากนี้หลวงปู่กาหลงยังเล่าให้ฟังอีกว่า ได้เล่าเรียนพระวิปัสสนากรรมฐานและสรรพวิชาต่างๆในนิมิต ระหว่างเข้าสมาธิจากครูบาอาจารย์ต่างๆเช่น ฤาษีปู่เจ้าสมิงพรายที่จูงท่านมาเกิด ท่านท้าวมหาพรหมชินปัญจรัตน์ และครูบาอาจารย์อีกหลายท่านที่มรณภาพไปแล้ว พระคณาจารย์ที่เป็นสาธรรมิกกับหลวงปู่กาหลงมีหลายท่านที่ยังมีชีวิตอยู่ และมรณภาพไปแล้วเช่นหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค หลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพลีท่านเป็นศิษย์ผู้พี่หลวงพ่อยิดวัดหนองจอก ท่านเคยไปปลุกเสกตามวัดต่างๆหลายต่อหลายวัด มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ไปปลุกเสกร่วมกับหลวงปู่โต หลังเสร็จพิธีการหลวงปู่โตถึงกับกล่าวและชี้มาที่หลวงปู่กาหลง ให้หลวงพ่อแช่มวัดนนรดิตและศิษย์ที่นั่งอยู่ฟังว่า พระรูปนี้ชื่ออะไรอยู่วัดไหน ทำไมพลังอำนาจจิตถึงได้รุนแรงพิสดารแบบนี้ ไม่เคยพบเห็นที่ไหนมาก่อน เขี้ยวแก้ว หลวงปู่บอกว่าของดีนี้เกิดขึ้นเอง และจะมีก็แต่บุคคลที่พิเศษจริง เช่นของพระพุทธเจ้าเป็นต้นที่มี ถ้าเป็นขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เรียกว่า พระเขี้ยวแก้ว แต่ของหลวงปู่ท่านเรียกว่า เขี้ยวแก้ว นับว่าเป็นของกายสิทธิ์ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เฉพาะผู้มีบุญวาสนาบารมีสูงเท่านั้น และยังสามารถงอกสูงขึ้นและหดเข้าไปได้ด้วยแรงอธิษฐานของท่าน ซึ่งเขี้ยวแก้วนี้มีมาแต่เกิดเมื่อครั้งยังเด็กที่ปลายเขี้ยว มีลักษณะคล้ายรูปองค์พระนั่งสมาธิ แต่เมื่อท่านคิดว่าเป็นถึงรูปองค์พระไม่เหมาะสมที่จะอยู่ในปาก เพราะต้องใช้ฟันบดเคี้ยวอาหารจึงตั้งจิตอธิษฐานให้หลุดหายไป คงเหลือแต่เขี้ยวแก้วเสมือนหนุมานทหารเอกพระราม ที่พระอิศวรได้ประทานกุณฑลขนเพชรเขี้ยวแก้วให้เป็นของวิเศษกายสิทธิ์ เพื่อต่อสู้กับศัตรูเวลาใครไปกราบท่านแล้ว ให้ท่านปลุกเสกของท่านก็มักจะเอามือล้วงไปในปาก ท่านแตะที่เขี้ยวแก้วของท่านแล้วนำมาคลึง ที่พระหรือของที่มาให้ท่านปลุกเสกเป็นการเพิ่มพลังพุทธคุณ ท่านมักกล่าวอยู่เสมอว่าของของฉันตั้งใจทำมากับมือต่อไป จะมีค่ายิ่งกว่าทองคำจะหายากยิ่งกว่าเพชร ฉันทำเครื่องรางของขลังทั้งศักทั้งเสกเพื่อคุ้มครองชีวิตคนมาตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า แต่ไม่เคยประกาศให้ใครรู้มีแต่บอกต่อกันแบบปากต่อปาก เมื่อก่อนใครจะมาเอาของของฉันไปบูชาต้องแบกปืนมาลองด้วย ถ้าฉันไม่แน่จริงฉันคงสร้างโบสถ์ได้ไม่ถึงแปดหลังหรอก คือว่าเมื่อก่อนท่านย้ายวัดไปหลายวัดท่านสร้างโบสถ์เสร็จท่านก็ย้ายไปจำวัดอื่น แล้วก็สร้างโบสถ์อีกเป็นแบบนี้ ตอนนี้ท่านก็หางบทำโบสถ์หลังที่เก้า เมื่อก่อนท่านสร้างตะกรุดหารายได้เอามาสร้างวัด ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า ท่านได้ย้ายไปจำพรรษาอยู่ณวัดน้ำซับ หลวงปู่ท่านได้ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา จากนั้นท่านก็ได้ย้ายไปจำพรรษาณวัดเขาแหลม และเป็นเจ้าอาวาสวัดเขาแหลมในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม หลวงปู่กาหลง ท่านได้อาพาธตั้งแต่ต้นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เป็นต้นมา และได้เข้ารักษาอาการอาพาธ ซึ่งท่านได้ตรวจพบมะเร็งที่ลำคอ ต่อมาอาการของหลวงปู่ท่านก็ได้ทรุดหนักลงจนกระทั่ง ท่านได้ถึงแก่มรณภาพลงอย่างสงบ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ณ โรงพยาบาลเปาโลรวมสิริอายุได้ เก้าสิบเอ็ด ปี บวชเรียนมา เจ็ดสิบเอ็ด พรรษา หลังจากนั้นได้นำศพของท่านมาตั้งสวดพระอภิธรรมศพเป็นเวลาเจ็ดคืน และสวดศพหนึ่งร้อยวัน จากนั้นได้นำศพของท่านนำบรรจุใส่โลงแก้ว ให้สาธุชนได้กราบไหว้ต่อไป คำสอนหลวงปู่หลง สั่งสอนตีใหญ่ครั้งสุดท้าย ไอ้ตีเอ้ย มนุษย์เรามันก็เท่านี้ ต่อให้มีอำนาจจิตมากแค่ไหน สุดท้ายก็กลายเป็นเถ้าธุลี คนเราเมื่อถึงคราวตายมันก็ตาย ไม่มีใครกำหนดชีวิตตัวเองได้หรอก ยันของข้าเขียนไว้ว่าจะกระสุนก็ดี จะไฟก็ดี ก็ไม่สามารถจะทำอะไรเนื้อหนังและกระดูกได้ แต่ข้าไม่ได้บอกนะว่าผลกรรมก็ดี การกระทำก็ดีมันตามเล่นงานเราได้ทุกภพทุกชาติ